สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับฟ้องได้รับเรียนเชิญจากที่ทางโรงพยาบาล
ศิครินทร์ค่ะ
ศรีนครินทร์นะครับก็วันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัววอร์ดเด็กที่ได้มีการเปิดใหม่นะครับของทางโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังรายละเอียดจากพี่เขาเลยนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะน้องบีนะคะเจ้าที่การตลาดโรงพยาบาล Sikarin นะคะวันนี้ก็จะเป็นงาน Open House ของโรงพยาบาลนะคะในหัวข้อ TOGETHER WE CARE FOR KIDS เพราะเราห่วงใยไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้กับพี่ๆตัวแทนเข้ามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลทั้งวอร์ดเด็กนะคะห้องพักผู้ป่วยค่ะแล้วก็สถาบันกุมารเวชนะคะดูบริเวณรอบๆโรงพยาบาลแล้วก็ มีรับข้อมูลทางการแพทย์กับของคุณหมอหรือว่าทางพี่ๆพยาบาลนะคะค่ะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมในส่วนของวอร์ดเด็กกันนะครับ
แล้วก็ชั้น 11 นะคะ ก็จะเป็นตู้นะคะที่ดูแล ก็จะรับคนไข้เด็ก1 ปีขึ้นไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมชั้น 11 อีกทีนึงค่ะ
ค่ะไว้เวลามีปรึกษาเคสปรึกษาประสานงานสามารถแจ้งผ่านไลน์น้องบีได้เลยนะคะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ID ไลน์นะคะ ลูกค้าถือค่าห้อง 4,000 บาท admit ได้ทุกอาคารแบบเคลมผ่านไม่ต้อง ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นห้องเดี่ยวของแผนกเด็กที่เป็นโรงพยาบาล Sikarin นะครับถ้าลูกค้าเราเข้ามารับบริการแล้วจะได้รับบริการในรูปแบบไหนนะครับสำหรับห้องแยกห้องเดี่ยวเลยครับตามมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปชมเลยครับห้องเดี่ยว โอเค นี่นะครับก็จะเป็นห้องแบ่งเขาเรียกว่าส่วนจัดสรรปันส่วนให้กับ คุณพ่อคุณแม่นะครับเข้ามาได้ดูแลของน้องได้เต็มที่นะครับแล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่แยกนะครับมีที่เขาเรียกพักอาหารแล้วก็ที่นอนตรงนี้ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้ามาเฝ้าลูกๆนะครับก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเดี๋ยวดูวิวข้างๆครับอ๋อน้องมาจะได้ไม่เครียดนะครับมีวิวให้สวยงามนะครับของทางโรงพยาบาล โอเค ครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของตัวห้อง Royal Suite นะครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับซึ่งเป็นห้องในส่วนของพรีเมียมที่สุดของทางโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำดูในส่วนของตัวห้องกันครับ ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับด้านแรกเลยในส่วนของตัวส่วนกลางก็คือห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกนะครับก็จะมีในส่วนของที่พักของญาติผู้ป่วยที่เข้ามาเยี่ยมได้นะครับสามารถนำสิ่งของเครื่องใช้นะครับมาเป็นส่วนสต็อกในส่วนตรงนี้ได้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทางห้องน้ำนะเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง โอ้โห ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นในส่วนของตัว2 part นะครับก็มีในส่วนของตัวการขับถ่ายแล้วก็ในส่วนของตัวการชำระล้างร่างกายนะครับแล้วก็ต่อมาครับเขาจะแบ่งเป็น2โซนห้องน้ำจะมีทั้งหมด2ห้องอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำของคนที่มาเยี่ยมไข้ทั่วไปนะครับก็จะแบ่งตรงนี้เพื่อเป็นการกำจัดหรือว่าจำกัดเชื้อโรคในส่วนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของทางญาติพี่น้องเองหรือว่าในส่วนของทางผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวห้องน้ำภายในนะครับซึ่งจะเป็นด้านนี้เลย <coughs> อันนี้จะเป็นห้องน้ำของทางผู้ป่วย จะแบ่งเป็น2 part นะครับเพื่อจำกัดเชื้อโรคไม่ให้เข้ามากระทบกับผู้ได้รับการรักษานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องครัวนะครับทั้งในส่วนของตัวตู้เย็น จานชามนะครับไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยแล้วก็ให้ทางพยาบาลเนี่ยมาสวัสดิการกับทางผู้ป่วยได้โดยตรงนะครับอันนี้จะเป็น point หลักของทางห้องเรื่องสูตรของทางโรงพยาบาลในส่วนของตัวห้องพักมีเตียงนอนการบริการมีสวัสดิการแล้วก็ในส่วนของ ความทันสมัยในการติดต่อพยาบาลต่างๆนะครับ ห้องจะค่อนข้างกว้างนิดนึง โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้นะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาท จะแบ่งเป็นในส่วนของตัวทั้งหมด 3 part ก็คือฝั่งห้องผู้ที่เข้ามาเยี่ยมแล้วก็ฝั่งของทางญาติพี่น้องหรือว่าผู้ที่มารับบริการโดยตรง ก็คือใช้ในส่วนของตัวห้องตรงนี้นะครับ
ของ FWD เรามีครอบคลุมถึง 14,000 บาทนะครับ
ของ FWD เรามีครอบคลุมในส่วนตัว 14,000 บาทด้วยครับผมก็มีในส่วนของตัวโปรโมชั่นเป็นส่วนลดให้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ4,000 บาทครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็จะเป็นโซนวัคซีนนะคะ ก็จะเป็นโซนเด็กดีค่ะ เด็กที่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ณช่วงอายุต่างๆอะค่ะก็จะมาโซนนี้ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเราจะมีแบ่งแยกอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีในเรื่องของการตรวจคัดกรองก่อนที่จะเข้ารับวัคซีนเหมือนกันค่ะ ว่าน้องมีไข้ไหม ช่วงนี้น้องมีหวัดน้ำมูก เจ็บคอหรืออะไรที่ แสดงถึงภาวะเจ็บป่วยหรือเปล่า เพราะว่าบางวัคซีนบางตัวค่ะ มันจะกระตุ้นภูมิทำให้น้องอาจจะไม่รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวใน
ครับเดี๋ยวเราไปชมอีกแผนกกันต่อเลย
เวลาคนไข้มาขึ้นมาถึงเนี่ยค่ะ ก็จะมีจุด register นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามก่อนนะคะว่าน้องมาด้วยเรื่องอะไร หรือมาฉีดวัคซีน หรือว่ามีการเจ็บป่วยใด ๆมานะคะ ถ้ามีการเจ็บป่วยมาเราก็จะให้ ตรวจณจุดนี้ได้เลยนะคะ ทุกส่วนนะตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถาบันกุมารเวชทั้งหมดนะคะ คุณหมอปานเทพก็ติด1ใน 3 อันดับที่คนไข้ request นะคะ อาจารย์พนัสก็อยู่ตั้งแต่มีโรงพยาบาลจน คนไข้ของอาจารย์พนัสก็
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะครับที่ให้ทางสำนักงานชัชวาลของเรานะครับ
ครับครับ ครับครับ
ได้เข้ามา เยี่ยมชมทางโรงพยาบาลของทาง Sikarin Hospital ด้วยนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ครับท่านผอมีอะไรที่จะฝากกับทางแฟนเพจของเราบ้างไหมครับ
ครับถ้าอยากจะฝากนะครับก็ฝากว่าโรงพยาบาล Sikarin เราเนี่ยพยายามที่จะปรับทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการดูแลรักษาคนไข้ให้การรักษาคนไข้ได้ทุกอย่างนะครับนะเพื่อที่ให้คนไข้เนี่ยหายเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ได้รับการดูแลรักษาที่ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำนักงานตัวแทนด้วยนะครับที่ส่งคนไข้มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับยินดีมากๆครับก็ขอบคุณท่านผออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับผมครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ว่าได้เป็นตัวแทนก็คือมาที่สถาบันกุมารนะคะ ของโรงพยาบาล Sikarin Hospital ค่ะนะคะ ก็มาเยี่ยมชมค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่สำนักงานนะคะ FWD ของคุณชัชวาลนะคะ มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะ สามารถลงชื่อได้ที่สำนักงานได้เลยนะคะ ถือว่ามีความรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์อย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็จบกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเยี่ยมชมโรงพยาบาล Sikarin Hospital วอร์ดเด็กนะครับเป็นแผนกเปิดใหม่แล้วก็ให้บริการครบวงจรนะครับวันนี้เรามารับข้อมูลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าในสำนักงานเราแล้วก็น้องๆตัวแทนในสำนักงานเรานะครับได้ใช้ประโยชน์จากวิทยานี้ แล้วก็ถ้าอนาคตมีกิจกรรมดีๆนะครับเราคัดเลือกตัวแทนเข้ามาร่วมกิจกรรมก็อยากให้ทุกคนนะครับเสนอตัวเองเสนอชื่อเข้ามานะครับเพื่อให้ได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ข้อมูลดีๆตรงนี้ไปส่งต่อน้องๆในทีมของตัวเองนะครับ เย้
เรียงหน้าเลยก็ได้ครับเรียงหน้า
เนาะ